สวัสดีทีมแม่ๆทุกคนมาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่อกับความปังปุริเย่และความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ เมื่อวานนี้ สิบเก้า สิงหาคมน้องลิซ่าสร้างความเซอร์ไพรส์ซึ่งก็มาเปิดไลฟ์บนอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะน้องลิซ่าเองก็ได้มีการมาทำแบบสอบถามนะคะว่าจะไลฟ์สดดีไหมก็นับเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งแฟนๆต่างก็ชี้เป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าให้ลิซ่ามาเปิดไลฟ์ซึ่งน้องลิซ่าเองก็ถือว่ามาเปิดไลฟ์คนเดียวครั้งแรกนะคะ และบนอินสตาแกรมส่วนตัวอีกด้วยละค่ะ ซึ่งตอนนี้น้องลิซ่าน่าจะอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ หลังจากการเปิดไลฟ์ไม่นานก็มีแฟนๆเข้าไปรับชมแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก แน่นอนว่าเรื่องนี้ชีวิตติ่งคอมพีทหนักมากเพราะว่าอะไร เพราะว่าแอดมินเองนะคะช่อง Style News ก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นบนอินสตาแกรมของน้องลิซ่าขณะที่ไลฟ์สดอยู่นะคะ ก็พิมพ์ไปประมาณว่าเต้าลิสตำมะม่วงผัดไทยส้มตำแซ่บๆอยากกินไหมน้องลิซ่าก็ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ แล้วก็บอกมาว่าหนูเพิ่งบ่นว่าอยากกินตำมะม่วงไปตอนเที่ยงนี่เองค่ะ แต่แบบมันหายากมากเลย ก็เลยกินแกงพะแนงไก่แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง ไปฟังกันเลยค่ะ
มะม่วงผัดไทยส้มตำแซ่บๆอยากกินไหม <gasps> หนูเพิ่งบ่นว่าแบบอยากกินตำมะม่วงไปตอนไปตอนเที่ยงนี่เอง แต่แบบมันหายากมากเลยค่ะ ก็เลยกินเอ่อพะแนงพะแนงไก่กับข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้โห เรียกได้ว่าทำกรี๊ดดังหนักมากเลยนะคะ ด้วยจำนวนการแสดงความคิดเห็นยอดรับชมที่สูงมากๆ เราก็มาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่อนะคะ ในวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา น้องลิซ่าก็ได้ปล่อยเพลง New Woman featuring ROSALÍA นะคะ ศิลปินชื่อดังจากประเทศสเปน แน่นอนว่าหลังจากการปล่อยออกมาก็สามารถสร้างสถิติแบบนับไม่ถ้วนเรื่องราวมากมายหลายอย่างอย่างการขึ้นอันดับที่หนึ่งเทรนด์ยอดนิยมบน YouTube รวม หกสิบ ประเทศทั่วโลก แล้วก็ยังมีสถิติเพิ่มเติมนะคะ ลิซ่าครองอันดับที่ สี่ โดย Spotify ทั่วโลก โดยยอดการสตรีมมากกว่า หก ล้านครั้ง นับว่าเป็นการเปิดตัวศิลปินเดี่ยวอย่างยิ่งใหญ่ ครองอันดับที่ ห้า ในประวัติศาสตร์นะคะ ทะยานขึ้นสู่อันดับที่ ยี่สิบ บน Global Digital Artist โดยเพลง New Woman ขึ้นเป็นอันดับที่ หนึ่ง บน YouTube ทั่วโลก นับว่าเป็นเวลา สอง วันติดต่อกันนะคะ มียอดรับชมมากกว่า สามสิบห้า ล้านครั้ง มียอดกดไลค์ สอง ล้านไลค์ พร้อมทั้งทำลายสถิติการเปิดตัวอันดับสูงสุดบน YouTube โดยยอดการรับชมมากกว่า ยี่สิบจุดแปด ล้านครั้ง นี่ก็ถือว่าเป็นการครองอันดับที่สองนะคะ ของอาทั้งสหราชอาณาจักรรวมถึงสหรัฐอเมริกาติดเทรนด์เป็นเวลา สอง วันติดต่อกัน รวมถึงอยู่ในอันดับที่ สาม บนชาร์ต iTunes ทั่วโลก และอันดับที่ ห้า บนชาร์ตเพลง iTunes ของยุโรป ขึ้นเป็นอันดับที่ ห้า บนชาร์ตเพลง iTunes ยุโรป แล้วก็ขึ้นเป็นอันดับที่ หนึ่ง มากกว่า สามสิบห้า ประเทศทั่วโลก เปิดตัวอันดับที่ แปดสิบเจ็ด Spotify ของสหรัฐอเมริกา มียอดสตรีม ห้าแส นสี่หมื่นสี่พัน ครั้งอีกด้วยและอีกมากมาย นี่ก็ถือว่าเป็นสถิติเพิ่มเติมนะคะ ที่ได้อัปเดตเพิ่มเข้ามา แถมยังได้บุกตลาดจีนไม่หวั่นไม่แผ่วกันเลยทีเดียวนะคะ เป๊ะปังอลังการขนาดนี้ หลังจากลิซ่าได้ปล่อยออกมาลิซ่าขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่ง ในฐานะเพลงที่ขายดีที่สุดนะคะ บนชาร์ตรายวันของประเทศจีนทันที หลังจากการปล่อยออกมาขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่ง บนชาร์ตเพลงตลาดเพลงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็นอันดับที่หนึ่ง บน คิว คิว Music อันดับที่หนึ่ง บน NetEase อันดับที่หนึ่ง บน Google รวมถึง New Woman ที่ได้ featuring ROSALÍA ก็ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่ง บน iTunes ของ ยู เอส อีกด้วยละค่ะ แล้วก็ยังมีสื่อสเปนนะคะ ต่างก็ตีข่าวลิซ่ากันเยอะมากๆ รวมถึงสื่ออินเตอร์ สื่อนานาชาติต่างก็จับตามองตีข่าวนะคะ ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลย ก็มีแฟนๆพูดคุยกันบน Twitter นะคะ มีการบอกว่าสื่อสเปนต่างก็จับตามองลิซ่าหนักมากเลยนะคะว่าลิซ่าคือศิลปินดังระดับโลกที่ร่วมจับมือกับโรซาเลียศิลปินชาวสเปนนั่นเองล่ะค่ะ เรามาดู React นะคะ แฟนๆชาวสเปนรวมถึงแฟนคลับนานาชาติ ที่มีความคิดเห็น React ต่อเพลง New Woman ของน้องลิซ่ากันสักนิดหนึ่งนะคะ ผลงานนี้ถือว่าได้ตีตลาดเจาะกลุ่มเป้าหมาย ตลาดลาตินอเมริกายุโรปอย่างน่าประทับใจนะคะแถมเพลง New Woman ของน้องลิซ่ายังได้ถูกเพิ่มไปใน Playlist Exit España ของสเปนนะคะ เป็นตลาดเพลงที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีการติดตามมากกว่า สาม ล้านคนอีกด้วย และลิซ่าโรซาเลียนะคะ ก็ยังถูกจับตามองหนักมากเลยนะคะ ทั้งแฟนคลับชาวไทย แฟนคลับเอเชียนะคะ จีน ยุโรป สเปนนะคะ ที่คลั่งไคล้ลิซ่าหนักมาก ก็บอกว่าเรามาช่วยให้ลิซ่าประสบความสำเร็จกันเถอะ กับเพลง New Woman ของลิซ่าบน Spotify นะคะ ของสเปน ก็ยังครองอันดับที่ สิบห้า สามวันติดต่อกัน ก็บอกว่าขอแสดงความยินดีกับลิซ่าด้วยนะ กับผลงานเพลง New Woman featuring ROSALÍA ก็ขึ้นเป็นอันดับสูงสุดในเวลา สามวันติดต่อกัน ครองอันดับแรกบน Apple Music ของสเปน สเปน บราซิล ฝั่งลาตินอเมริกายอดสตรีมฉ่ำมากเลย หลัก สอง ล้าน New Woman ลิซ่าปังติดหูมาก ลิซ่าติดอันดับต้นๆในหลายประเทศ ไม่ใช่แค่เอเชียเท่านั้น รวมไปถึงยุโรป ลาตินอเมริกา เม็กซิโก ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย และสเปน สุดยอดมากเลย สวยเป๊ะทุกองศา ฉันคลั่งไคล้ผู้หญิงยุคใหม่ New Woman ถือว่าเป็นความคิดที่ดีที่ศิลปินดังระดับโลกจับมือกันร่วมงานกัน ถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุด ลิซ่าสวยมาก โรซาเลียสวยมาก โอ้ my god ลิซ่า Amazing มากๆเลย ยอดเยี่ยมตามที่คาดไว้ พรสวรรค์ของลิซ่าเหนือโลกจริงๆ ฉันชอบลิซ่าชอบเสียงร้อง การแดนซ์รวมถึงเนื้อเพลงแบบนี้ดีต่อใจจริงๆ โอ้พระเจ้าวิดีโอนี้ช่างดีจริงๆ ช่างมีเสียงที่ไพเราะมาก สวยมาก น่ารักมาก ลิซ่าเธอพิสูจน์การเป็นป๊อปสตาร์ดังระดับโลกบ้าไปแล้ว มีหลายคอมเมนต์ที่พยายามอย่างหนักเพื่อสร้างความเกลียดชังให้กับลิซ่า แต่เห็นได้ชัดเจนว่ามันไม่ได้ผล นี่คือข้อพิสูจน์ว่าลิซ่าคือนักร้องศิลปินที่ดีที่สุด ลิซ่าปล่อยเพลงใหม่ New Woman featuring ROSALÍA สุดยอดมากเลย เพลงใหม่ของลิซ่าช่างดีเสมอ เป็น เอ็ม วี ที่ยอดเยี่ยมมาก ดีที่สุด เสียงร้องของพวกเขาเข้ากันได้ดี และสุดท้ายนะคะน้องลิซ่าก็ยังได้ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่ง Worldwide YouTube Chart มากกว่า สี่สิบหก ประเทศนะคะ แล้วก็ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่ง Worldwide ทุกชาร์ต สาม วันติด แปดสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ หลังจากที่มีแฟนๆ อัปเดตข่าวเพิ่มเติมกันเข้ามา นี่ก็เป็นแค่คอมเมนต์บางส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ที่แอดมินนำมาฝากทุกคนกันหลังจากที่ลิซ่าประสบความสำเร็จครองชาร์ตต่างๆ มีแฟนคลับนานาชาตินะคะ ก็ออกมาพูดคุยกันรวมถึงสื่อสเปนต่างก็จับตามองลิซ่ากันหนักมาก ถ้าทีมแม่มีข้อมูลเรื่องราวใดๆอยากอัปเดตเพิ่มเติมก็สามารถแสดงความคิดเห็นเรื่องราวกันได้เลยนะคะ